ฮัลโหลโอเคครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะฮะ ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ ผม G9 City Channel ฮะ ก็เปลี่ยนแล้วนะ ก็มาอัดแล้วแหละ ไม่มีอะไรจะทำแล้วตอนนี้ ก็ไม่ได้อัดนานแล้ว ก็เลยจะอัดให้ทุกคนดูกันหน่อย อีกครั้งหนึ่งนะ ครั้งที่แล้วค้างไว้ไหนไม่รู้ ลืม โอเค โอเค ออกไปกันเลย โอ้ แหลกใช้ได้นะเนี่ย โอ้ยตอนนี้ก็ รอคอมอยู่นะฮะ ก็ถ้าแหลกหรือมีปัญหายังไงก็ขออภัยด้วย ตอนนี้ก็ขอข้ามอะไร ข้ามไม่ให้หมดก่อนเลย ตอนนี้ไม่ไหวจริงๆ จะให้อ่านก็แบบ นานเกินไป เมื่อกี้ผมเป็น farmer ด้วย แสดงว่ามันอยากให้เราเป็น farmer ที่ดีนะฮะ ฉะนั้นนะฮะ เราต้อง ใช่ เฮ้ย อย่า โอ้ พี่พาย ขอโทษ ไม่ตั้งใจ กด W ค้าง เอาไอ้อุ้ย กดผิด กดผิดอีกแล้ว โอเค ได้ละ มีกี่อันวะเนี่ย อ้าว ชิบหายแล้ว
ยอมแพ้เลยเหรอ
เฮ้ย เดี๋ยว <laughs> ดู item ยังไงวะ เฮ้ย เดี๋ยว กูจะดู item ดูยังไงวะ อ้าว กด V โอ้ย กูจะไม่ได้ดูแผนที่ กูจะดู item กดยังไงวะเนี่ย โอเค เอา โอ้ย โอเค ดูแล โอเค เราให้อาหารหมาก่อน ทำไมตอนนี้ยังหิ้วหมาไม่ได้วะ อุ้ย เจอใครวะ เฮ้ย เข้าไปคุยกับแม่งดิ นายเป็นใครอ่ะ
อะไรวะเชี่ยได้ไม่กี่โอ้โหอะไรวะ
พาเลีย เป็น นักล่า
What ทำไม
ไม่ใช่ดิ ต้องพูดว่า กรมปศุสัตว์หรือไม่ก็ในพรานนะฮะ แหม ไหนต่อ เฮ้ย เก็บ โอเค ชาติหนึ่งกว่ากูจะได้ ให้ตายเถอะ เอ้ย ครั้งที่แล้วเรามาสำรวจร้านไปยังวะ ยังไม่ได้สำรวจร้านเลย ปิดวันอาทิตย์ เอ้ย ปิดวันอาทิตย์ เปิด8โมงถึง4โมงเย็น หรือเปล่าวะ ดูไม่ทัน นะฮะ เฮ้ย เจอ อีกแล้ว ดอบ รู้สึกดีเหนื่อย เฮ้ย ใครวะ เฮ้ย มีสัญลักษณ์หัวใจด้วย ไม่เอาอะคนนี้เราจะไม่จีบนะฮะ เห็นมีสัญลักษณ์หัวใจ แม่มันเป็นต้นฉบับ มันต้นฉบับของ Harvest Moon อยู่แล้ว ผู้หญิงมีรูปหัวใจเนี่ย มันจีบได้ นะฮะ โอ้ stamina ก็ลดมาเยอะแล้ว โอ้ย ใครวะ ยูดอฟ ปลาอะไรวะ ทำได้ทุกวันตอน9โมง โอ้ กดผิด ไปดีกว่า เอ้ย เดี๋ยว เงินเป็นสิ่งสำคัญ โอ้ แต่นี้ผู้หญิงก็ชอบแต่คนรวย ถึงจะหน้า ถึงหน้าตาตัวละครมันจะไม่ดี แต่ว่ามันก็ชอบแต่คนรวย แล้ว เพราะฉะนั้นเราต้องมีตังค์ มี120ไม่โคตรน้อยเลย 120เอง อะไรวะ อุ้ย มา พาทำ โอเค ทำ ขุดเหมือง รู้ใช่ไหมว่าขุดเหมืองไง ใช้ค้อน ให้ค้อนแล้วเหรอ เอ้า เอ้า อ๋อมันมีให้อันเดียว เบรกกับ exam อะไร คืออะไร คืออะไร ไอเนี่ย เฮ้ยโอ ดัน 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 เนี่ย ทำไงอ่ะ ทำไงต่อ ตีอันนี้แล้วกัน เสียงดวง เฮ้ยอะไรอ่ะ เดี๋ยวค่อยดู เก็บก่อน โดนโดนโดน โอ้โห กระจัดกระจายสักไกลเชียว เก็บสิครับ แม่ ของนี้มันต้องเก็บ ตี โอ้โหมันง้างนานชิบหายเลย กว่าจะได้กิน โอเคอันสุดท้ายแล้ว ปังปังปัง นะฮะ หมดแล้วโอเคกลับไปหามัน เดี๋ยวที่มันจะให้อะไรเรา ตังเยอะๆนะเว้ย โอ้โห ชีวิตมันอยู่กับงานจริง เงินเป็นสิ่งสำคัญนะฮะเงิน คนเราจะทำอะไรต้องมีเงินนะ ไม่งั้นจะอยู่ไม่ได้ ไหนวะ ลุง ลุงมาทำอะไรอ่ะ อู้ โอ้โหตีต้นไม้เล่นได้ เอาลุงไม่ได้จะคุยจะเอาต้นไม้ จะเอาส้ม ไม่ได้จะคุยเลยลุงโอ้ลุงมีปัญหาเนี่ยลุง ต้องโดนแล้วแหละนะ ไม่ได้จะคุยโอเค ส้มได้ละ ไปแล้วลุงบอกลากันละบ๊ายบาย นะฮะ ไปแล้วครับ โกรย โอ้ ก็ว่าผมว่าผมจะอัดอันเนี้ยให้จบครับ พยายามนะฮะ จะพยายามอัดให้จบ เอ้ย สาวสวยที่ไหน ผมจะพยายามนะฮะ อัดให้จบเลย จะไม่ปล่อยค้างๆคาๆไว้ ถ้าเล่นไม่ไหวจริงๆก็ขออภัยด้วย เพราะว่าจะปล่อยค้างคาไว้ ไม่มี เข้าไป โอเค อยู่ในบ้านของ มาธา มาธามีอะไรขายมั่ง อ๋อ นี่มันของเรานี่หว่า Wanted item โอ้ โอ้ โอ้โห ไป แม่ Wanted item ซัดแรงเชียว ตอนนี้จน ชีวิตมันอยู่กับเงิน คนเราต้องมีเงินนะฮะ <laughs> ชีวิตคติเดิม เงินเป็นสิ่งสำคัญ ไปแล้ว ไปไหนต่อวะ กลับบ้านนอนแม่งเบย กระทรวงเกษตรไม่ปลูก เราทำงานอย่างเดียว พาร์ทไทม์ นะ อย่าไปปลูกมัน ปลูกผักอย่าไปปลูกมัน โอเคกลับบ้านนอน ไม่มีอะไรทำแล้ว
มีมันนิยมยีเลยวะเนี่ย
ไม่รู้สินะ เจ้าหมามันไปไหนวะ ไอ้หมาบื้อมันไปไหน โอ้ย ก็ผมจำไม่ผิดมันมีไดอารี่อยู่นะ นั่นไง อ๋อ นี่ไง Character Profile เคที่ สิ่งที่ชอบคือขนม ก็ ชีสการทำชีสเหรอ เอา ไม่ได้จะออก โอ้ ให้ตายเถอะ สลับสับสนกับปุ่มเหลือเกิน ชอบขี่ชอบแข่งการแข่งขี่ม้า สัตว์เลี้ยง แล้วก็ ผลไม้อ่ะ การอ่านแล้วก็บลูเบอร์รี่ ดอกไม้หมาบลูเบอร์รี่
งี้งี้ใจเย็นงี้
โอเค นอน เซฟ เย็ดเพิ่มกำไร ไปขุดเหมืองต่อ อ่ะ เฮ้ยปฏิทินเผื่อมีงานเทศกาลต้องไปเนี่ย ต้องไปเนี่ย เทศกาลเราจะพลาดไม่ได้เด็ดขาด เฮ้ยใครมาวะ ใครวะ มันจะเอาฟาร์มปลูกเราไปเฮ้ยเอาชื่ออลิสอีกอลิสในการผจญภัย โอเค ผม ไม่แปลดีกว่านะ วันนี้ผมเจ็บคอแล้วก็ น้ำมูกไหลด้วยยังไม่ได้กินอะไรยาเลย เดี๋ยวค่อยไปกินยา โอเค ผมจะอ่านเท่าที่ผม ได้แล้วกัน โอ้โห มันให้เรา50,000ชีวิตเยอะกว่าเงิน จะเอาดีไหมเนี่ย
ยี่ห้า วันอ้าว ยี่ อืมอ้าว
เฮ้ยไอหมา เจ้าหมาโง่ มานี่สิ คงก็มานี่ดิวะ ไอหมาโง่ โอ้ มันเป็นหมากูจริงปะเนี่ยไม่เคยฟังเจ้านายเลย มานี่สิวะไอหมาโง่ เห่าอย่างนั้นแหละมานี่ จะไปไหนล่ะ อย่าให้ต้องลงไม้ลงมือนะไอหมา ไม่อยากจะฆ่าสัตว์นะ แต่ว่า ถ้ามันจำเป็นก็ต้องทำแหละนะเอ้ยแต่มันเกมนี้มันมีฆ่าสัตว์ที่ไหนล่ะ แม่ ไม่เกี่ยวกันเลย เอ้ยเราเจออีกแล้ว เจอนายอีกแล้วอ่ะ แม่ ไม่สนใจครับ วันนี้ทำงานนี่ดีกว่า
วันนี้เสียยังเว้ย
ไม่รู้ไม่จะมีให้เปิดทำงานป่ะ8 โมงถึง6 14 โมงโอเค ไปเดินเล่นกันดีกว่า8 โมง น่าใจวะน่าจะ6 โมงมั้ง โอเคเดินเล่นก่อน เฮ้ยอะไรวะเดินติด เก็บสิครับ เก็บสิครับอย่างนี้มันไม่เอ้ย โอ้โด ไม่ได้จะโยนทิ้ง โอ้ยตายเถอะ ไปดีกว่า ไม่มีเอ้ย จะ8 โมงละโอเค เดินเล่นพอ เดินเล่นพอเอามัน ร้านมันเปิดพอดีเลย เยี่ยม สวัสดีลุง วอนอะไรลุง โอ้โห ลุง ลุงรู้ไหม ผมอ่ะเอ้า ลุงมันไม่ให้ทำงาน ให้ตายเถอะ ลุง ไม่ทำก็ได้วะ ไม่ทำก็ได้โถ่ยลุง หมดอารมณ์เลยเสียอารมณ์ เมื่อกี้เห็นร้านตัดไม้ด้วยตอน ก่อนนอนครั้งที่แล้วไปตัดไม้ดีกว่าเอามาต่อเติมบ้าน โอ้ย โคโนเทโรลี ไปแล้ว โอ้โหทำไมตรงนี้มันกระตุกจัง ไป เฮ้ย หมอ หมอนี่หว่า ไม่ใช่เหรอใช่เหรอ ลุง ผมมาทำงานแล้ว มันมีอะไรให้กูนี้ได้มั่งเนี่ย ตายเถอะลุง ลุงมาทำงานอยู่เนี่ย ทำไมลุงไม่รับงานวะ200บวกโบนัส โอ้โหเปิด9 โมงให้ตายเถอะลุง ลุง ลุงนานอ่ะ โอ้เดินเล่นก่อนก็ได้ ลุงช้ามาก ไม่ลุงใช้เวลาในการเปิดนานจัง วิ่งวนเล่นไปคุยกับหมอดีกว่า หมอ ไม่มีอะไรให้อ่ะ หมองกว่ะเฮ้ยลุงออกมาแล้วลุง ลุงทำงาน โอ้ย frame rate ตก frame rate ตกลุง ลุง9 โมงแล้วลุง9 โมงแล้ว
ไอ้เหี้ยยีนี่
ลุงต้องพาผมไปนะตัดไม้เนี่ยน่า นี่ลุงต้องพาผมไปตัดไม้โธ่ เอาต้นใหญ่ๆเลย เฮ้ยอะไรวะ ลูกนัดเหรอ เก็บ โอ้โหต้นมันใหญ่เว้ย ไม่ไหวแล้วต้องตัด เราเป็นนักตัดไม้ดีกว่า ชอบทำลายป่า น่าลุง นี่ไงลุง งบว่าตัดไม้แทนลุงแล้ว ไม้ต้องเป็นของผมนะลุง เตะ เตะ โอเค โอ้โห frame rate ตกเลย ตกกระจาย นะ เก็บ ปึ๊บ มาลุง ลุงต้องโดน ผมตัดไม้ไม่ให้ลุงแล้วลุงต้องให้ตังค์ผมเยอะๆนะชีวิตมันอยู่ เงินเป็นสิ่งสำคัญโอเค stamina หมดพอดีเลย โอ้ย frame rate ตกอีกแล้วครับท่าน นะแต่รอคอมดีๆก็อัดเกมที่มันใช้สเปคสูงนะ ตอนนี้ก็รอไปก่อน ลุง stamina หมดแล้วขอตั้งหน่อยเนี่ยเอาไม้มาให้แล้วเนี่ย ได้มากี่อันวะ เนี่ยลุงได้มา6 อันเนี่ยลุงต้องให้แล้วนะ ไม่ให้นี่ผมโกรธนะลุง ไม่มี ลุงไม่ให้ลุงผมโกรธนะ ไม่ให้เยอะผมโกรธนะลุง ผมอุตส่าห์ตัดมาให้ตั้ง6 อัน โอ้โห กระตุก เอ้า ลุง เอ้า อะไร โอ้900ชีวิตมันอยู่กับเงิน เงินเป็นสิ่งสำคัญ ไปแล้ว ถ้าผมจำไม่ผิดในบ้านหลังนั้นมันมีทำอาหารด้วยอ่ะ
นี่ไม่ช่วยไปแล้วไอ้เหี้ย
ไปทำต่อดีกว่าเฮ้ย ไอ้ที่นี่มัน ไอ้ที่มันจะซื้อฟาร์มเรานี่หว่า เฮ้ยมึงอะชื่ออะไรวะ ชาเลส ชาเลส มันอ่านยังไงวะ คาร์เตอร์คาเลียส คารูเทอร์ โอ้10 โมงถึงบ่าย 3แม่ยังทัน โธ่คิดว่าผมไม่มีแรงอย่างนั้นเหรอ ป้าคิดผิด
แค่
ป้าทำงานหน่อย
กูเนี่ย
แม่มาควบ2 กะเว้ย เดี๋ยวป้าให้ผมทำอะไรอ่ะ ใคร ป้าให้ผมทำอะไรอ่ะ ป้าให้ทำอะไรอ่ะ เดี๋ยวยังไม่รู้เลยป้าให้ทำอะไรอ่ะ ให้ตายเถอะป้าให้ทำอะไรอ่ะ ไข่ต้มเหรอ ทำไมภาษามัน อุ้ย อุ้ยเก็บ ไม่ได้ทำไข่เจียว
โอ้ไม่ ตัดเอ้ย
อุ้ยเก็บ
ทำไง
ป้าทำอะไรอ่ะไข่ต้มเหรอ มันถึงกูก็ทำเป็นเลยแม่เซียนจริง เป็นไงล่ะฝีมือความเป็นพ่อครัว ไม่รู้ไม่ได้ทำอะไรทำอย่างเดียว <laughs> ป้ากินไข่ต้มไปก่อนนะป้าไม่บอกเมนูผมอะ ป้าถ้าป้าไม่บอกเมนูผมป้าต้องกินไข่ต้มแล้วแหละนะ แล้วก็อาหารบูดๆจานหนึ่งถึงแถวบ้านผมเรียกว่าไข่เจียว ไข่เจียวเคลือบช็อกโกแลตอะนะ ป้าต้องกินแล้วแหละ โอ้โหเมื่อไหร่มันจะหมดเนี่ยไข่เนี่ย ยัดนานแล้วนะ อะไรมันจะหมด โอเคหมดแล้วป้าต้องกินไข่เจียวแล้วแหละนะ กับไข่ต้มอ่ะกินไข่เจียวกับไข่ต้มคู่กัน ป้าทำไมป้าให้200อ่ะโอ้ไม่ได้แล้ว มันไม่ได้นะมันไม่ถูกต้อง โอ้อะไรวะป้าให้200เองอ่ะ ไข่ต้มอ่ะ ไข่ต้มอ่ะโอ้ป้า แม่งกดขี่ราคา อะไรวะ ไข่ต้ม10กว่าใบ ไข่เจียวอันนึง แม่งให้กู200โอ้โหป้าแม่งไม่ยุติธรรม อะไรอ่ะ โอ้ ป้าแม่งไม่ยุติธรรมเลย ใช่ไหมกระต่าย กระต่ายบอกกูไม่เกี่ยวมึงอะไรของมึง โอ้ย เปิดไป โอเคฮะ เอาไว้ ก็ จะขอจบ part แค่นี้แล้วกันนะ เอาไว้มาต่อกันคลิปเอาไว้มาต่อกัน part หน้าครับ โอเคครับ ไปต่อ part หน้าฮะ ก็สำหรับตอนนี้ก็แป๊บหนึ่งดูทีวีก่อน กด1วันนี้อากาศแจ่มใสนะฮะเป็นข่าวของสุรยุทธ์นะฮะวันนี้มีการฆาตกรรมกินแกง อะไรก็ไม่รู้ อันนี้ก็โบราณการ์ตูนนะฮะ ไม่ใช่แล้ว โอเค <laughs> โอ้ย เล่นมากไปหน่อย โอเค เดี๋ยวเก็บของแป๊บนึง แล้วก็ หาละ อุ้ย อาหารเก็บไม่ได้อีก โอ้เจริญ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ไปต่อคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ปึ๊บ